สวัสดีครับมาพบกับเราอีกครั้งครับกับวิจารณ์แหลกครับคลิปนี้ครับก็เป็นคลิปเล่าเรื่องฉู่เฉียว จอมใจจารชนในซีซั่นที่สองครับในตอนนี้ที่นอกประตูเมืองทิศเหนือก็มีทัพหารอาชาที่รักษาการอยู่ สี่หมื่น คนแต่ละคนก็สวมเกราะเหล็กแล้วก็มีอาวุธครบมือและกองทัพนี้ก็เคยเป็นกองทัพที่อยู่ในความดูแลของเจ้าเช่อแต่ว่าในตอนนี้ได้กลายเป็นกองทัพส่วนตัวของเจ้าหยางแล้วก็ติดตามเจ้าหยางออกศึกเพื่อสยบแดนใต้และระดับความภักดีก็ไม่ด้อยไปกว่ากองทัพซิลลี่ของฉู่เฉียวและยามนี้พวกเขาก็กำลังดูแคลนกำลังของฝ่ายตรงข้ามที่มีกำลังไม่ถึงพันคนแล้วจากนั้นก็เยาะหยันคำหนึ่งพร้อมทั้งกล่าวกับผู้ใต้บังคับบัญชาว่ากำจัดพวกมันให้สิ้นและกำแพงเมืองนี้มีทั้งเครื่องป้องกันจำนวนมากและตามหลักแล้วถ้าโจมตีกำแพงเมืองลักษณะนี้ของต้าเซียหากไม่มีไพร่พลมากกว่าสามเท่าห้าเท่าก็คงยากจะสำเร็จแต่ทว่าฉู่เฉียวในตอนนี้นั้นมีทหารไม่ถึงพันคนแต่ว่านางก็กล้าโจมตีกองทัพนับหมื่นที่ประจำการอยู่บนกำแพงและเรื่องนี้ก็เท่ากับเป็นการหาที่ตายโดยไม่ต้องสงสัยทัพเซียได้ส่งทหารเสียงดังฟังชัดออกมาคนหนึ่งแล้วจากนั้นก็เกลี้ยกล่อมให้ฉู่เฉียวนั้นยอมจำนนหลังจากที่กล่าวอยู่ครึ่งค่อนวันฉู่เฉียวก็ไม่ได้สนใจแล้วจากนั้นพวกเขาก็เริ่มกดด่าอีเหวินเย่ว่าเป็นขุนนางชั่วสมคบกับองค์ชายเจ็ดเจ้าเช่อและก็ปลงพระชนองค์จักรพรรดิและในเวลานี้อีเหวินเย่ก็ถูกปิดล้อมอยู่กลางเมืองต่อให้ติดปีกบินก็หนีไม่พ้นและก็ต้องตายอย่างไร้ที่กลบฝังแน่นอนส่วนฉู่เฉียวในตอนนี้ได้แต่นิ่งแล้วก็ฟังอย่างสงบและนางก็ไม่มีท่าทีอันใดแต่ชั่วครู่ต่อมาก็ได้ยินทหารคนหนึ่งยิ่งพูดก็ยิ่งหนักข้อขึ้นมาถึงกับกล่าวหาว่าอีเหวินเย่และเจ้าเช่อนั้นเป็นพวกตัดแขนเสื้อหรือว่าชายรักชายนั่นเองส่วนฉู่เฉียวพอฟังนางก็ได้แบมือแล้วก็ร้องบอกเฮอเซียวว่าเกาทันส่วนเฮอเซียวก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเขาได้ยื่นเกาทันให้ฉู่เฉียวแล้วจากนั้นฉู่เฉียวก็ได้หนาวคันธนูเพื่อเตรียมยิงออกไปส่วนทหารคนนั้นก็ระวังตลอดเวลาเมื่อเห็นฉู่เฉียวยิงธนูออกมาก็เลยพลิกตัวขึ้นหลังม้าแต่แล้วก็หลบไม่พ้นเพราะลูกธนูได้กระดอนขึ้นจากพื้นแล้วก็ปักเข้าปากของทหารคนนั้นและแน่นอนว่าทหารคนนั้นก็ตายคาที่ทันทีส่วนเหอเซียนที่กำลังโมโหอยู่นั้นก็ได้ออกคำสั่งให้ยิงธนูทันทีและในตอนนี้ลูกธนูก็ลอยเต็มฟ้าแล้วเสียงฆ่าฟันของแนวทัพเซียก็ได้ดังขึ้นมาแต่ว่าทัพซิลลี่ในตอนนี้ก็กลับเงียบกริบแล้วก็ไม่ส่งเสียงส่วนลูกธนูที่ยิงมาก็ยิงมาไม่ถึงเนื่องเพราะรัศมีการยิงนั้นไกลเกินไปแต่ทว่าบางลูกก็กลับพุ่งมาถึงแต่ลูกธนูนั้นก็อ่อนแรงแล้วส่วนทหารทัพซิลลี่ก็แค่ตวัดดาบไปมาเพื่อป้องกันลูกธนูให้พุ่งไปอีกทางเหอเซียนที่เป็นแม่ทัพรักษาประตูเมืองสมควรต้องเฝ้าระวังลูกธนูจึงถูกต้องแต่ยามนี้ไพร่พลของฉู่เฉียวเพียงโอบล้อมแล้วก็ไม่กล้าบุกโจมตีเข้ามาและเช่นนั้นการปะทะก็ย่อมไม่เกิดขึ้นหรือว่าต้องยกทัพลงไปห้ามหันที่ด้านล่างแต่ว่าตอนนี้กองทัพสายอื่นก็ต่างออกศึกในแนวหน้า แล้วก็ช่วยองค์ชายสิบสี่พิชิตแผ่นดินแต่ว่าเหอเซียนก็คิดว่าตัวเองกลับต้องมานั่งอยู่ที่นี่และกว่าจะมีข้าศึกเข้ามาเยือนสักรายก็ช่างนานจริงๆและฝ่ายตรงข้ามในตอนนี้ก็โอเอและก็ไม่ยอมลงมือเมื่อเหอเซียนคิดได้ดังนี้ตัวเขาก็รู้สึกโมโหขึ้นมาแต่ว่าจังหวะนั้นเองก็ปรากฏทหารม้าคนหนึ่งได้ถือหอกเข้ามาในรัศมีของธนูและจากนั้นทหารคนนั้นก็ได้ตะโกนออกมาด้วยถ้อยคำอะไรสักอย่างส่วนเหอเซียนก็งงขึ้นมาจึงได้สั่งทหารทุกคนเงียบเสียงเหอเซียนก็อายุไม่น้อยแล้วจึงได้ถามทหารด้านข้างว่าพวกมันพูดอะไรส่วนทหารด้านข้างก็ได้ตอบไปว่าท่านแม่ทัพคนผู้นั้นถามว่าท่านจะยอมแพ้หรือไม่มันว่าหากว่าท่านยังดันทุลังพวกมันก็จะกำจัดพวกเราให้หมดในตอนนี้เหอเซียนพอฟังก็รู้สึกโมโหถึงขีดสุดเพราะตัวเขานั้นมีทหารถึงสี่หมื่นส่วนฝ่ายตรงข้ามก็มีไม่ถึงพันคนแม้ได้ยินว่าแม่ทัพซิลลี่เป็นคนที่เชี่ยวชาญพิชัยยุทธแล้วก็มักเอาชนะด้วยกำลังพลที่น้อยกว่าแต่ที่ผ่านมานางแค่เฝ้าระวังอยู่บนป้อมแล้วก็ได้เปรียบในแง่ความสูงจึงได้พอรักษาด่านไว้ได้แต่ว่าตอนนี้นางได้เอาทหารหนึ่งพันเข้ามาโจมตีประตูเมืองและนี่ก็เพ้อฝันชัดๆขณะที่แม่ทัพเหอเซียนนั้นกำลังเกรี้ยวกราดอยู่นั้นพลุไฟสีเหลืองสายหนึ่งก็ได้ถูกยิงขึ้นฟ้าส่วนฉู่เฉียวก็ได้เงยหน้ามองแล้วเนิ่นนานก็ได้กล่าวขึ้นว่าเอาละเปิดประตูเมืองได้แล้วส่วนผิงอันที่ฟังอยู่ด้านข้างก็งุนงงขึ้นมาแต่ขณะที่จะถามแต่ก็กลับเห็นเฮอเซียวได้ชิงถามขึ้นว่าต้องกำจัดฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดหรือไม่ส่วนฉู่เฉียวพอฟังก็ครุ่นคิดในใจแล้วก็กล่าวว่าดูว่าพวกมันกล้าต่อต้านหรือไม่ส่วนผิงอันพอฟังก็ถึงกับตาโตขึ้นมาก็กะจะถามว่าพวกเขานั้นเสียสติไปแล้วหรือไม่แต่แล้วก็ได้ยินเฮอเซียวตวาดขึ้นมาคำหนึ่งและจากนั้นทหารม้าเกราะเหล็กก็ได้ใส่ม้าไปข้างหน้าอย่างเป็นระเบียบโดยมีลักษณะเป็นหน้าหลังสองแถวแล้วทั้งหมดก็มีจำนวนสี่สิบคนส่วนในมือของทหารก็ได้ง้างเกาทัณฑ์เตรียมพร้อมส่วนหัวธนูของเหล่าทหารก็ห่อหุ้มด้วยกระดาษที่ชุบน้ำมันส่วนด้านหลังก็มีธนูเพลิงรออยู่และเป้าหมายก็คือประตูเมืองทิศเหนือโดยกลุ่มที่หนึ่งได้ยิงไปมุมซ้ายบนกลุ่มที่สองได้ยิงไปยังมุมซ้ายล่างส่วนกลุ่มที่สามได้ยิงไปยังมุมขวาบนส่วนกลุ่มที่สี่ได้ยิงมุมขวาล่างกลุ่มที่ห้าได้ยิงตรงกลางและจากนั้นก็เตรียมนับหนึ่ง สองแล้วก็ยิงและพริบตาเดียวธนูก็ได้ยิงออกไปและจากนั้นธนูเพลิงแถวที่สองก็ได้ยิงออกไปและชั่ววูบธนูแถวแรกก็ได้ปักที่ประตูเมืองพร้อมกันนั้นธนูเพลิงแถวที่สองก็ได้ตามไปติดๆส่วนเหอเซียนที่ตกตะลึงเล็กน้อยก็ได้หัวเราะออกมาแล้วก็กล่าวว่าซิ่วลี่หวังคิดเผาประตูเมืองของข้าหรือไฟแค่นี้คงไม่พอกระมังแต่ทว่าไม่ทันขาดคำประตูเมืองก็ได้ระเบิดทันทีและจากนั้นทหารม้าก็ได้ควบไปโดยพร้อมเพรียงส่วนเหอเซียนก็ถึงกับตกตะลึงตาค้างเพราะเห็นว่าประตูเมืองนครเจิ้นหวงที่ตัวเขาเฝ้ารักษามา ยี่สิบ ปีในตอนนี้ได้ถล่มลงมาแล้วรวมทั้งกำแพงเมืองอีกครึ่งแถบก็ได้พังลงมาด้วยเช่นกันแล้วจากนั้นก็มีเสียงดังขึ้นอีกว่ากลุ่มที่หกถึงกลุ่มที่สี่เตรียมตัวเป้าหมายกำแพงเมืองด้านตะวันออกกลุ่มที่หกยิงเมื่อเฮอเซียวได้กล่าวจบกำแพงเมืองฝั่งตะวันออกก็ได้ระเบิดติดต่อกันสามครั้งและแน่นอนว่ากำแพงเมืองก็ได้พังลงมาเช่นเดิมแล้วจากนั้นก็มีเสียงดังขึ้นว่าคนด้านตรงข้ามฟังให้ดี วางอาวุธทันทีวางอาวุธทันทีแล้วสองมือก็กุมศีรษะคุกเข่าบนพื้นแล้วพวกเจ้าจะไม่ตายคนด้านตรงข้ามฟังให้ดีวางอาวุธทันทีในตอนนี้เหอเซียนที่หน้าดำเป็นโคลนก็ยังคงปากอ้าตาค้างแล้วเขาก็คิดไม่ตกว่ากองทัพสี่หมื่นเหตุใดจึงพ่ายแพ้ง่ายดายปานนี้ยังไม่ทันแกว่งดาบสักครั้งแต่ในฝ่ายตรงข้ามก็ยิงประทัดไม่กี่ดอกกำแพงเมืองของตนก็ระเบิดซะแล้วและในใต้ล่านี้เหตุใดจึงมีประทัดที่น่ากลัวปานนี้และไฉนเขาไม่เคยได้ยินมาก่อนขณะที่เหอเซียนได้ครุ่นคิดอยู่นั้นฉู่เฉียวก็ได้ควบม้าเข้ามาแล้วก็มองดูแม่ทัพเหอเซียนที่ล่วงลงมาจากป้อมกำแพงและจากนั้นนางก็ได้พยักหน้าแล้วก็กล่าวว่าแม่ทัพเหอเซียนขอบคุณที่อ่อนข้อส่วนเหอเซียนพอฟังก็สลดหดหู่จนแทบกระอักเลือดออกมาและในขณะเดียวกันทางทิศตะวันออกก็ปรากฏฝุ่นตลบอบอวนและก็เป็นอีเหวินเย่ที่ได้นำทัพเข้ามาพร้อมกับทหาร สามพัน แต่เมื่ออีเหวินเย่ได้มาถึงอีเหวินเย่ก็ตกใจเล็กน้อยกระทั่งเขาได้พบว่าฉู่เฉียวปลอดภัยจึงได้ผ่อนลมหายใจอย่างโล่งอกส่วนฉู่เฉียวเมื่อเห็นอีเหวินเย่นางก็ยิ้มออกมาส่วนอีเหวินเย่ได้ควบม้าเข้ามาแล้วก็กล่าวว่าเจ้าเป็นอย่างไรบ้างส่วนฉู่เฉียวพอฟังก็ได้กล่าวว่าก็ยังดีใช่แล้วยังดีหลังได้รับจดหมายท่านจึงทราบว่ามีคนต้องการเคลื่อนไหวในงานแต่งงานแต่ไม่คิดว่าพวกมันจะขวัญกล้าบังอาจปานนี้แต่ว่าไม่มีอะไรผิดพลาดเพียงแค่เป็นห่วงท่านกราบต้องอดกลั้นไม่ปริปากเพียงแค่กังวลเล็กน้อยเท่านั้นไม่ได้รับบาดเจ็บไม่ได้รับการลบหลู่และทุกอย่างก็ล้วนดีแล้วก็ดียิ่งและในตอนนี้อีเหวินเย่ได้หันมากล่าวกับเหอเซียนแล้วก็กองทัพสี่หมื่นว่าองค์จักรพรรดิไม่ได้ถูกข้ากับองค์ชายเจ็ดทำร้ายผู้ก่อกบฏคือคนที่พวกท่านภักดียามนี้ข้าศึกก็ลุกลานชายแดนภายในวุ่นวายไม่สิ้นพวกเราก็ไม่อยากถล่มประตูบ้านของต้าเซี่ยจงกลับไปบอกเจ้าหยางนครเจิ้นหวงแห่งนี้พวกเราหาได้เสียดายไม่ยังไงก็ยกให้เจ้าหยางแล้วกันเมื่ออี้เหวินเย่ได้กล่าวจบก็ได้ยื่นมือไปอุ้มฉู่เฉียวให้มานั่งม้าตัวเดียวกันแล้วจากนั้นก็นำบริวารทั้งหมดมุ่งไปยังประตูใหญ่ที่ถูกระเบิดเป็นโพรงอีเหวินเย่ไม่ได้กล่าวคำใหญ่คำโตนครเจิ้นหวงแห่งนี้เป็นอีเหวินเย่และเจ้าเช่อที่ประเคนให้กับเจ้าหยางและก่อนวันแต่งงานอีเหวินเย่ก็สังเกตได้ถึงความผิดปกติของเจ้าหยางและเจ้าหยางก็จงใจให้ผู้ใต้บังคับบัญชาเข้าไปยั่วโทสะของเยียนศิลแล้วจากนั้นก็กระพือข่าวเรื่องเยียนเป่ยนั้นไร้ความสามารถและก็ปลุกปั่นคณะมนตรีตลอดจนขุนนางเพื่อหาข้ออ้างเปิดศึกกับเยียนเป่ยแล้วจากนั้นก็โยกย้ายกำลังของอีเหวินเย่และก็คณะมนตรีออกไปพร้อมทั้งอาศัยคำมั่นสัญญาเพื่อให้ได้มาซึ่งการสนับสนุนจากตระกูลเว่ยและตระกูลอีเหวินแล้วจากนั้นก็กระจายกองกำลังของเจ้าเช่อและก็กองกำลังของอีเหวินเย่โดยอาศัยข้ออ้างว่าซ้อมรบแล้วก็บั่นทอนขุมกำลังของอีเหวินเย่และก็เจ้าเช่อและในวันแต่งงานอีเหวินเย่ ก็ต้องกลับนครหลวงทั้งที่การซ้อมรบที่เมืองเย่เฉิงนั้นยังซ้อมไม่เสร็จดังนั้นเจ้าเชอจึงต้องเฝ้าอยู่ที่เมืองเย่เฉิงและแผนการของเจ้าหยางก็คือฉวยโอกาสเพื่อกำจัดอีเหวินเย่แล้วจากนั้นก็บอกว่าเจ้าเชอก่อกบฏและเมื่อถึงตอนนั้นเจ้าเชอคนเดียวหากเจ้าหยางคิดจัดการก็ง่ายดายยิ่งแต่ทว่าเจ้าหยางก็คิดไม่ถึงว่าตัวเขาที่มีกองกำลังค่ายเขียวทัพอาชาและทัพหานอาชายังมีกองทหารของอีเหวินไหวมีหนำซ้ำยังได้จับฉู่เฉียวเป็นตัวประกันแต่สุดท้ายก็ยังถูกอีเหวินเย่ตีโต้ได้และแผนการของเจ้าหยางในตอนนี้ก็ล้มเหลวไม่เป็นท่าส่วนขบวนของอีเหวินเย่ในตอนนี้ก็มาถึงเมืองตงอีแล้วกองทหารชิงไฮที่ตั้งฐานในต้าเซียทั้งหมด สิบเอ็ดหมื่น คนก็ได้มาถึงแล้วบวกกับกองกำลังที่ภักดีต่ออีเหวินเย่และเจ้าเชอรวมเบ็ดเสร็จตอนนี้ก็มีทั้งสิ้น ยี่สิบห้าหมื่น แล้วและในเวลานี้เจ้าเชอได้นำกองทัพตงหู เจ็ดหมื่น เข้ามาปักหลักที่เมืองเย่เฉิงแล้วเมื่อรวมเข้ากับทัพของอีเหวินเย่หนึ่งเหนือหนึ่งตะวันตกก็กลายเป็นมุมแหลมที่ควบคุมนครเจิ้นหวงแล้วและไม่ถึงสามวันบรรดาเจ้าครองเมืองก็ต่างพากันเคลื่อนไหวทั้งอีเฉิงเซียนฮาต้าเหลียวชิงเฉิงโดยทั้งหมดได้ใช้ข้ออ้างปราบกบฏแล้วก็ทยอยยกทัพถึงนครเจิ้นหวงเพื่อเปิดศึกกับเจ้าหยางคนเหล่านี้ไม่ได้จงรักภักดีต่อเจ้าเช่อและก็อี้เหวินเย่แต่เพราะภายในอาณาจักรนั้นเกิดความไม่สงบเจ้าครองเมืองแต่ละพื้นที่จึงต้องการส่วนแบ่งส่วนเจ้าหยางที่ยึดนครหลวงไว้ย่อมกลายเป็นเนื้อก้อนใหญ่ที่อยู่ในสายตาของผู้คนและบรรดาเจ้าเมืองที่มีแต่อาวุธแต่ไม่มีสมองก็ต่างอดใจไม่อยู่จึงได้พากันกีทาทัพเข้ามาอย่างคึกคักแล้วก็ต้องการคว้าบัลลังก์ให้ได้และนี่ก็คือสาเหตุที่อี้เหวินเย่ที่นครหลวงในเมื่อศึกภายในไม่อาจหลีกเลี่ยงเช่นนั้นก็มอบเวทีให้กับผู้มักใหญ่ไฟสูงเหล่านั้นเข้ายึดนครเจิ้นหวงให้ได้และสงครามในอาณาจักรต้าเซียได้อุบัติขึ้นทั่วทุกทิศทุกทางแล้วส่วนอี้เหวินเย่กับเจ้าเชอก็ฉวยโอกาสเปิดด่านชิงไห่และตงหูแล้วก็จัดส่งกองทัพชุดใหญ่เพื่อเฝ้าระวังส่วนราษฎรที่อยู่ในพื้นที่สงครามพอได้ยินข่าวก็ต่างพากันอพยพครอบครัวเพื่อไปทางตะวันตกและทางเหนือและไม่ถึงสามวันที่ชิงไห่ด่านเดียวก็มีคนได้อพยพเข้ามาถึงสี่สิบหมื่นแต่ขุนนางชิงไห่ก็เตรียมพร้อมตั้งแต่สามเดือนก่อนแต่ว่าผู้คนนั้นก็มามากเกินไปจนไม่อาจรับมือได้ทันและบรรดาเจ้าเมืองที่ทำศึกหน้ากำแพงเมืองนครเจิ้นหงอยู่สิบกว่าวันในตอนนี้ได้ถูกเจ้าหยางโจมตีจนควันออกหูและเจ้าเมืองเหล่านั้นก็ต่างรอคอยให้เจ้าเชอเคลื่อนทัพเพราะอย่างน้อยจะได้แสดงความรักชาติรักนายต่อเจ้านายคนใหม่ในเดือนสี่วันที่สามเจ้าเชอได้ประกาศเคลื่อนทัพเพื่อปราบกบฏเจ้าหยางและบ่ายวันเดียวกันอีเหวินเย่ก็ได้ขานรับและก็ยกทัพยี่สิบหมื่นผสมทบและในวันนั้นกองทัพซีหนานที่เป็นกองกำลังส่วนตัวของเจ้าหยางก็ได้เคลื่อนพลถึงนครเจิ้นหวงส่วนองค์ชายสิบเจ็ดเจ้าอีก็ถูกยึดอำนาจทหารและทหารทั้งสิบห้าหมื่นก็ตกอยู่ในมือเจ้าหยางและในตอนนี้ศึกชิงบัลลังก์มังกรก็ได้เกิดขึ้นแล้วและเริ่มแรกการต่อสู้ก็แสดงถึงความหฤโหดอย่างเต็มรูปแบบเพื่อป้องกันฉู่เฉียวใช้วิธีเดียวกับที่ถล่มกำแพงเมืองเจ้าหยางจึงได้ทิ้งกำแพงเมืองแล้วก็สั่งตั้งค่ายที่นอกเมืองสามสิบลี้ เพื่อทำศึกกับเจ้าเชอและก็อี้เหวินเย่ที่มีกำลังพลมากกว่าฝ่ายตนซึ่งความจริงมันนี้ฉู่เฉียวได้ผลิตดินระเบิดขึ้นมาเล็กน้อยเท่านั้นเพื่อป้องกันอานุภาพในการทำลายล้างของอาวุธที่ข้ามภพซึ่งจะนำมาซึ่งการบาดเจ็บล้มตายขนาดใหญ่และฉู่เฉียวก็ไม่ได้เปิดเผยส่วนผสมของดินระเบิดออกไปแม้ว่านางนั้นจะเคยผ่านสมรภูมิแต่เมื่อเห็นสภาพเช่นนี้ก็อดสะท้อนใจขึ้นมาไม่ได้และนางก็เคยถามอีเหวินเย่ว่าจะต้องทำเช่นนี้ให้ได้หรือจะต้องให้ทหารต้าเซี่ยนั้นเข่นฆ่ากันด้วยหรือส่วนอีเหวินเย่ก็ได้จ้องมองนางแล้วก็ตอบไปว่าศึกภายในไม่อาจหลีกเลี่ยงเจ้าหยางได้กุมอำนาจมานานและก็มีอิทธิพลในต้าเซี่ยไม่น้อยซ้ำยังมีบารมีในกองทัพคิดให้เขายกตำแหน่งให้เจ้าเชอนั้นเป็นไปไม่ได้เด็ดขาดส่วนตัวอีเหวินเย่กับเจ้าเชอก็เพิ่งกลับเข้าอาณาจักรไม่นานถ้าคิดยึดอำนาจหรือว่าบั่นทอนขุมกำลังของเจ้าหยางก็ยิ่งไม่ใช่เรื่องง่ายดังนั้นศึกในครั้งนี้ก็หลีกหนีไม่พ้นแล้วในเวลานี้ก็มอบความผิดฐานปลงพระชนให้กับเจ้าหยางและจากนั้นก็ยืมมือเจ้าเมืองต่างๆเพื่อทอนกำลังของเจ้าหยางและนี่ก็ถือเป็นโอกาสที่ดีที่สุดที่จะระเบิดศึกภายในขึ้นแต่ว่าความจริงแล้วฉู่เฉียวก็อยากถามมานานแล้วว่าจักรพรรดิเซี่ยได้ตายจริงหรือและที่แท้เป็นฝีมือของผู้ใดเป็นเจ้าหยางเจ้าเชอหรือว่าอี้เหวินเย่แต่สุดท้ายฉู่เฉียวก็ยังคงไม่กล้าถามออกไปแต่กลับเป็นอี้เหวินเย่ที่เป็นคนบอกนางเองจะว่าไปก็เหมือนสวรรค์ลิขิตหมอหลวงที่ประจำหอโอสถคนหนึ่งได้กระทำทุจริตและก็สั่งตัวยาที่ขึ้นลาเข้ามาและอาการประชวรก็ดันกำเริบมาพอดีจึงแอบสั่งหมอหลวงที่สนิทสนมกันเพื่อแก้เทียบยาแต่ก็กลัวว่าราชสำนักจะรู้ว่าองค์จักรพรรดินั้นอาการหนักขึ้นดังนั้นก็เลยไม่ได้เปิดเผยออกไปแต่ที่บังเอิญก็คือในตัวยาที่ขึ้นลาจำนวนนั้นมีชนิดหนึ่งที่เป็นยาที่จักรพรรดิเซียต้องกินและเรื่องนี้ก็ล่วงรู้ถึงหูเจ้าหยางก่อนเพราะว่าเจ้าหยางก็วางสายในหอโอสถมานานแล้วแต่ว่าเจ้าหยางก็ไม่รู้ว่าเจ้าเชอนั้นได้วางสายเอาไว้เช่นกันดังนั้นข่าวที่เจ้าหยางรู้จึงได้ถึงมือเจ้าเชอโดยที่เจ้าหยางไม่รู้ตัวและด้วยเหตุนี้จักรพรรดิเซียจึงได้กินยาใหม่ทุกวันและหมอหลวงที่ตรวจอาการก็มีหน้าที่เขียนใบสั่งยาและขันทีที่ทดลองยาก็มีร่างกายที่แข็งแรงและเมื่อกินยาเข้าไปก็ไม่ตายแต่ว่าจักรพรรดิเซียนั้นมีร่างกายอ่อนแอจึงได้หมดลมหายใจในวันแต่งงานของอี้เหวินเย่จักรพรรดิเซียนั้นระวังมาตลอดชีวิตอาจบางทีจนวาระสุดท้ายก็ยังคิดไม่ถึงว่าตัวเองจะต้องมาสิ้นชีพด้วยหมอหลวงที่โลภมากคนหนึ่งและโอรสทั้งสองของตัวเองทั้งที่รู้เรื่องนี้แต่ก็ไม่มีใครที่จะช่วยจักรพรรดิเซียช่วยชีวิตของเยียนศิลความปรารถนาก็คือได้สังหารจักรพรรดิเซียเพื่อล้างแค้นให้กับพ่อแม่ของตัวเองและยามนี้เยียนศิลก็มีอำนาจในมือและก็กำลังทหารที่แก่กล้าแต่ว่าจักรพรรดิเซียก็กลับตายไปซะก่อนแล้วก็ไม่รู้ว่าในตอนนี้เยียนศิลนั้นจะหัวเราะดีใจ หรือว่าร้องไห้และในตอนนี้เสียงเป่าหลอกก็ได้ดังขึ้นเจ้าหยางได้ส่งทหารม้าสามกองเพื่อบุกกระหน่ำปีข้างส่วนอีเหวินเย่ก็ส่งทหารออกไปเพื่อซุ่มโจมตีกองทหารของเจ้าหยางและสงครามก็ได้ดำเนินไปสองวันสองคืนโดยที่ไม่หยุดพักและสารพัดยุทธวิธีก็ได้ถูกนำมาใช้เจ้าหยางกับอีเหวินเย่ล้วนเป็นยอดขุนพลแห่งยุคและครั้งนี้กำลังคนก็ใกล้เคียงกันและภายใต้สภาวะที่แข่งปะทะแข็งกลับไม่มีใครครองความได้เปรียบส่วนกองทัพซิลลีของฉู่เฉียวก็ได้ร่วมรบถึงสามครั้งร่วมมือกับทหารชิงไฮเพื่อโจมตีปีกขวาของเจ้าหยางและทุกคนก็ล้วนตระหนักดีว่านี่คือศึกแย่งชิงบัลลังก์ผู้ชนะของแผ่นดินผู้แพ้ต้องตายอย่างไร้ที่กลบฝังและผู้ติดตามของพวกเขาก็ต้องเจอกับชะตากรรมเดียวกันดังนั้นศึกในครั้งนี้จึงไม่มีใครยอมถอยต่อให้หลังเลือดหยดสุดท้ายก็ต้องสู้ตายไปข้างหนึ่งและในเช้าวันถัดมาอีเหวินเย่ที่อยู่ในชุดนักรบได้นั่งบนเวทีแม่ทัพอีเหวินเย่เพียงชักดาบแล้วก็ตะโกนดังๆต่อผู้ใต้บังคับบัญชาว่านี่เป็นวันสุดท้ายหลังศึกครั้งนี้พวกเราจะถูกจารึกชื่อให้อยู่ในประวัติศาสตร์และจากนั้นก็มีเสียงดังขึ้นว่าฆ่าและเมื่อสิ้นเสียงนี้ทหารนับหมื่นก็ได้ขานรับโดยพร้อมเพรียงส่วนฉู่เฉียวก็อยู่กลางฝูงชนและก็มองดูทหารนับหมื่นที่เข้าต่อสู้กันเมื่อการสู้รบได้เปิดฉากขึ้นอีกครั้งอีเหวินเย่ก็ได้ออกคำสั่งไปว่าโจมตีขณะที่อีเหวินเย่ได้ออกคำสั่งกองทัพของเจ้าหยางก็มีคำสั่งเดียวกันมาพร้อมกันนั้นทหารม้าสองแถวก็ได้ชักดาบออกมาแต่แล้วก็มีทหารม้ามารายงานว่ารายงานด่วน สามพันลี้แม่ทัพจู้พื้นที่ซีหนานได้ขอกำลังหนุนจากนครหลวงรายงานด่วน สามพันลี้แม่ทัพจู้พื้นที่ซีหนานได้ขอกำลังหนุนจากนครหลวงและนี่ก็คือเสียงของทหารหนุ่มที่มอมแมมไปทั้งตัวภายใต้การตกตะลึงของทุกคนทหารหนุ่มได้คุกเข่าแล้วก็รายงานว่าท่านแม่ทัพองค์ชายอย่าลบกันอีกเลยรายงานด่วนจากซีหนานมีรายงานด่วนจากซีหนานและในตอนนี้บรรยากาศโดยรอบก็ได้เงียบกริบลงแล้วจากนั้นเจ้าหยางก็ได้กล่าวขึ้นว่าเจ้าว่าอะไรส่วนพลทหารก็ได้รายงานว่าองค์ชายองค์ชายช่วยด้วยเมื่อพลทหารได้เห็นเจ้าหยางก็ได้รายงานไปว่าเยียนศิลได้นำทัพสี่สิบหมื่นบุกทะลวงด่านหน้าแล้วแล้วก็ลุกลานอาณาจักรแค่สองวันก็ถล่มไปสิบเก้าเขตเวลาในพื้นที่ซีหนานก็แทบมอดไหม้ไปเท่าฐานแล้วขณะที่พลทหารได้รายงานอยู่นั้นเยฉีที่นั่งอยู่บนหลังม้าก็ได้กล่าวขึ้นว่าเรื่องเหลวไหลทั้งเพด่านเยี่ยนหมิงมีทหารรักษาการสามสิบหมื่นไหนเลยจะปล่อยให้เยียนศิลเข้ายึดครองพื้นที่ซีหนานโดยที่ไม่รู้ระแคะระคายเมื่อเย่ชีได้กล่าวจบทุกคนที่อยู่ในบริเวณนั้นก็ต่างส่งเสียงเห็นด้วยกับเย่ชีแต่ในตอนนี้ฉู่เฉียวก็ได้สะกดความตกใจเอาไว้และนางก็รู้สึกว่าเรื่องนี้ไม่น่าเชื่อถือเช่นกันต่อให้เกิดศึกภายในแต่ทุกฝ่ายก็ล้วนให้ความสำคัญกับด่านเยี่ยนหมิงดังนั้นทั้งเจ้าหยางและเจ้าเชอก็ต่างมาโยกย้ายทหารออกมาจากด่านเยี่ยนหมิงและก็ไม่กี่วันเยียนศิลจะทะลวงด่านเยี่ยนหมิงได้อย่างไรแต่ว่าพลทหารก็ได้รายงานไปว่าใต้เท้าซื้อมาที่เยียนศิลตีแตกไม่ใช่ด่านเยี่ยนหมิงแต่เป็นด่านไปจีขอรับพลทหารได้รายงานด้วยเสียงสั่นว่าเปี้ยนถังได้เกิดความวุ่นวายภายใน จิ้งอันเฟยที่เป็นชายาของจิ้งอันหวังได้ชูธงก่อกบฏแล้วก็ติดต่อคนเก่าแก่ของจิ้งอันหวังแล้วจากนั้นก็ลอบนำทัพเปิดด่านถังซุยและก็ปล่อยทหารเยียนเปยเพื่อบุกเข้าสู่เปี้ยนถังกองทหารประจำตงหนิงของเปี้ยนถังก็ถูกถล่มยับเยินและในตอนนี้นครถังจิงก็ตกอยู่ในวิกฤตเยียนเปยจึงได้ใช้เส้นทางจากเปี้ยนถังแล้วก็ร่วมมือกับกองทัพไหวซ่งเพื่อโจมตีด่านไปจือของเราส่วนทหารซีหนานที่รักษาการด่านไปจือก็ล้วนถูกโยกย้ายไปก่อนหน้านั้นเวลานี้มีทหารประจำการอยู่ไม่ถึงหมื่นสามยังถูกสายสอดแนมของเฟิงซื่อเยียได้เผาทำลายป้อมเตือนภัยอีกและเหตุนี้จึงทำให้ข่าวสารไม่อาจส่งต่อดังนั้นไม่ถึงสองวันพื้นที่แถบซีหนานก็ถูกข้าศึกยึดไปหมดแล้วขณะที่พลทหารได้รายงานอยู่นั้นทั่วทั้งบริเวณก็กลายเป็นเงียบกริบในรัชศกไปชางปีที่แปดร้อยแปดสิบสองเดือนสี่วันที่หกข่าวสารที่ราวกับเรื่องตลกได้สร้างความสะเทือนขวัญแก่ผู้คนทั่วทั้งแผ่นดินเดือนสี่วันที่สามเยียนสินได้นำทัพสี่สิบหมื่นใช้เส้นทางเปียนถังและก็บุกตีตาเซียและจากนั้นก็ยึดของพื้นที่ซีหนานได้สำเร็จและประชาชนราวสี่ร้อยหมื่นก็ได้สูญเสียเอกราชสำหรับคลิปนี้ครับถ้าชอบครับก็เป็นกำลังใจกับเราง่ายๆครับโดยการดูแบบไม่กดข้ามโฆษณาครับส่วนใครครับที่อยากสนับสนุนเราโดยตรงครับก็สามารถร่วมโดเนทให้กับเราทาง description ด้านล่างได้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ